สวัสดีครับ วันนี้เราก็มีเรื่องราวที่สร้างแรงบันดาลใจ มามอบให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ อดีตเชฟโรงแรมหรู กลับบ้านเกิด อุทิศตนช่วยเหลือคนยากจน ไม่มีข้าวกิน และสำหรับในวันนี้นะครับ เราจะมาติดตามเรื่องราวของอดีตเชฟหนุ่มไฟแรง ประจำโรงแรมหรูระดับ 5 ดาวในอินเดีย ที่มีโอกาสโลดแล่นโกอินเตอร์ไปเมืองนอก ก่อนที่สุดท้ายจะเจอจุดเปลี่ยน เมื่อเจอคนยากไร้แถวบ้านเกิด ไม่มีแม้แต่ข้าวกินประทังชีวิต เขาไม่ลังเลตัดสินใจทิ้งงานและอนาคต เพื่อตั้งตัวอุทิศตนช่วยเหลืออย่างสุดกำลัง เรื่องราวที่เราจะนำเสนอต่อไปนี้นะครับ เป็นเรื่องราวของเชฟหนุ่มนามว่า นารายานาน ที่เขามีฝีมือดี จนมีโอกาสได้ย้ายไปทำงานในโรงแรมสุดหรูในสวิตเซอร์แลนด์ พูดไปก็เหมือนยิ่งกว่าฝัน ที่จะได้ไปทำงานเมืองนอกอนาคตไกล แต่แล้วนะครับ เขาก็เลือกที่จะไม่ไปเมืองนอก เพราะกลับบ้านเกิดภูมิลำเนาเดิมที่พ่อแม่อาศัยอยู่ทางตอนใต้ของอินเดีย และได้แวะวัดแห่งหนึ่งในเมืองมาดูราย เขาบังเอิญผ่านไปเห็นชายชราไร้บ้านกำลังกินขยะเพื่อประทังชีวิต จึงรีบวิ่งไปซื้ออาหารมาให้ชายชราคนนั้น ภาพที่เห็นนั้นนะครับ สร้างความสะเทือนใจให้เขาอย่างแรง เขาจึงตัดสินใจทิ้งอนาคตอันสดใส และอุทิศตน ดูแลและทำอาหารเลี้ยงดูคนยากจน ที่ไม่สามารถดูแลตัวเองได้ แม้ว่าพ่อแม่ของเขาจะไม่เห็นด้วยในการเลือกทางเดินครั้งนี้ก็ตาม ในเวลาต่อมานะครับ อดีตเชฟนารายานานได้ไปเช่าครัวเล็กๆ ตื่นตั้งแต่ตี 4ทุกวัน เพื่อทำอาหารแจกจ่ายชาวบ้าน โดยใช้เงินเก็บตัวเองที่มีทั้งชีวิต โดยเขาเลือกทำอาหารเมนูที่เรียบง่าย ขนอาหารขึ้นรถไปแจกชาวบ้านในบริเวณนั้น ก่อนเดินทางตระเวนแจกจ่ายอาหารให้กับคนไร้บ้าน และส่วนใหญ่เป็นผู้ชราที่ถูกลูกหลานทอดทิ้ง โดยเขาได้เดินทางไกลกว่า 200 กิโลเมตร แจกจนอาหารหมดแล้วค่อยกลับ ทำแบบนี้มาตลอดมานานนับหลายสิบปี เขากล่าววลีเด็ดว่า ความหิวโหยของผู้คนเป็นแรงใจในการทำอาหารแจก ผมมีความสุขทุกครั้งที่ได้ช่วยเหลือคนที่ลำบาก และผมก็จะทำมันต่อไป เพราะผมรู้ว่าพวกเขาต้องการผม เขาไม่เคยนับว่าช่วยให้ผู้อื่นอิ่มท้องไปมากมายเท่าไหร่ โดยผู้สื่อข่าวในพื้นที่ได้ประเมินว่าเขาช่วยเลี้ยงอาหารคนยากไร้ไปแล้วกว่า 2 ล้านมื้อ และในเวลาต่อมานะครับ เขาก็ได้กลายเป็นคนดัง และได้รับการยกย่องจาก CNN ให้เป็นหนึ่งใน 10 CNN วีรบุรุษแห่งชาติ และต่อมาได้รับรางวัลด้านมนุษยธรรมระดับโลกในปี 2014 นอกจากนี้นะครับ เขายังเป็นนักสร้างแรงบันดาลใจบนเวที TED Talk หลายครั้งหลายคราว สุดท้ายนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก Facebook นารายานานและ liker.com หลังจากที่ทุกคนได้ดูคลิปนี้จนจบแล้ว ทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไร อย่าลืมแสดงความคิดเห็นกันได้ที่ใต้คลิปนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญ อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ